โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคลิปนี้จะเป็นฟุตบอลคาราบาวครับรอบสี่หรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแข่งนัดเดียวรู้ผลนะครับทั้งสามคู่ไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับมิลตันคีนส์ดอนอันดับยี่สิบสองจากลีกวันจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้อันดับสิบสามจากพรีเมียร์ลีกครับมิลตันเนี่ยรอบที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะมอร์แคมป์มา สองศูนย์ นะครับตัวหลักๆก็มีคารักเบิร์นนะครับคอนเนอร์แกรนต์หน้าเป้าเป็นโมฮัมเหม็ดอีซ่ากองหน้าตัวเก่งเจอกับเลสเตอร์รอบที่แล้วเปิดบ้านเอาชนะนิวพอร์ตมา สามศูนย์ นะครับตัวที่ใช้ในถ้วยนี้จริงๆก็น่าสนใจหลายคนนะครับทั้งเดนนิสปลาสอโยเซ่เปเรสเจมี่วาร์ดี้ครับและคาดว่าคืนนี้อโยเซ่เปเรสรวมจะได้ประสานงานกับฮาวิบานส์ด้วยนะครับในเกมรุกเจอหนล่าสุดต้องย้อนไปปี สองพันแปด สองพันเก้า ในลีกวันนะครับเสมอ สองสอง บ้านของมิลตันบ้านเลสเตอร์เลสเตอร์ชนะ สองศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เลสเตอร์บุกมาเป็นต่อนะครับผมดูแล้วมิลตันคีนดอนเนี่ยท้ายลีกวันเลยด้วยซ้ำไปครับผมว่าเลสเตอร์ยังไงก็ดูดีกว่าเจมี่วาร์ดี้น่าจะมีประตูครับเกมนี้จะบุกมาชนะแน่หนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองเชียร์เลสเตอร์นะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับสิบเก้าจากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับลินคอล์นอันดับสิบสี่จากลีกวันเซาท์แฮมป์ตันรอบที่แล้วดวลจุดโทษเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาได้นะครับก็ดูแล้วน่าจะเน้นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามาถึงรอบนี้แล้วครับเจมส์วอร์ดพราวอิบราฮิมาดิยาโลคู่กองหน้าเป็นอดัมอาร์มสตรองเล่นกับเชอดัมนะครับเจอกับลินคอล์นรอบที่แล้วบุกชนะบริสตอลซิตี้มา สามหนึ่ง นะครับแมตตี้วีตูครับทอมฮูเปอร์คู่กองหน้าเป็นแจ็คไดมอนด์เล่นกับดานิเอลมานโครอุยนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเขายกให้เซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อพอสมควรแน่ครับเอาง่ายๆผมว่าเล่นในเซนต์แมรี่นะครับแล้วจะว่าไปนักเตะก็อยากเล่นด้วยครับเพราะว่าพักเบรกบอลโลกมาแล้วมาถึงรอบนี้เนี่ยมันลุ้นได้เลยครับผมว่าวัดใจเซาท์แฮมป์ตันครับลินคอล์นน่าจะจบเส้นทางรอบนี้แล้วน่าจะแพ้ขาดนะครับเซาท์แฮมป์ตันจะยิงขาดถึงสองประตูเชียร์เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ปิดท้ายที่คู่หนึ่งเวลาเดียวกันครับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ทีมบ๊วยจากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับจิลลิงแฮมทีมบ๊วยจากลีกทูนะครับวูฟเนี่ยรอบที่แล้วเปิดบ้านเบียดชนะลีดมา หนึ่งศูนย์ นะครับก็ตัวหลักๆที่ใช้ในถ้วยใบนี้ก็เจ้ามูตินโยอดามาตราโอเร่กอนซาโลกูเดสควางฮีชานนะครับเจอกับจิลลิงแฮมรอบที่แล้วนี่ดวลจุดโทษโค่นเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะครับตัวหลักๆก็มีชอนวิลเลียมฮาคิฟอเดลาคุยแล้วก็เลวิสวอลเกอร์นะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป สองพันสิบสาม สิบสี่ ในลีกวันครับปรากฏว่าวูฟเปิดบ้านถล่ม สี่ศูนย์ ก่อนเกมวูฟเป็นต่อแน่ครับแต่ผมไปดูมาแล้วเนี่ยโอ้โหวันนี้วูฟต้องยิงสามลูกถือว่าเยอะมากนะครับผมว่าวูฟน่าจะไปพุ่งสมาธิกับการหนีตกชั้นในพรีเมียร์ลีกดีกว่าครับเกมแบบนี้ขอแค่ชนะก็เข้ารอบครับวัดใจจีลิงแฮมครับผมว่าแพ้เต็มที่ไม่เกินสองลูกแน่ๆครับคู่นี้เชียร์จีลิงแฮมนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่เลสเตอร์ซิตี้เซาท์แฮมป์ตันและจิลลิงแฮมครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย